มาฉีดวัคซีนกันนะครับ เราอยากเห็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค กลับเข้ามาศึกษาในวิทยาลัยอย่างปกติ ทำได้โดยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยการฉีดวัคซีนทั้งวิทยาลัย และฉีดอย่างรวดเร็วที่สุด ขณะนี้มีนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค ติดโควิดเพิ่มขึ้นทุกวัน นักศึกษาต้องรักษาตัว ต้องกักตัว จึงทำให้การเรียนสะดุดหยุดลง นักศึกษาจะต้องมีการลาเรียน ต้องมีการรักษาตัว เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า ใครจะเป็นผู้หยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ นักศึกษาทุกคนนั่นเอง มาช่วยกันนะครับ นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค มาฉีดวัคซีนกันนะครับ